5 เกจิ สายสักยันต์มาแรงปี 67 มีท่านใดกันบ้างไปรับชมกันครับ องค์ที่ 1 หลวงพ่อวิชัย วัดเขาวงสว่าง จังหวัดลพบุรี องค์ที่ 2 หลวงปู่รอด วัดห้วยตะแคง จังหวัดราชบุรี องค์ที่ 3 หลวงพ่อสมชาย วัดหนองน้อย จังหวัดชัยนาท องค์ที่ 4 พระอาจารย์ตั๊ก วัดบางพระ นครปฐม องค์ที่ 5 พระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ จังหวัดอยุธยา องค์ที่ 6 แนะนำครับ พระอาจารย์สัมพันธ์ วัดโคปูน จังหวัดสิงห์บุรี